ที่นี้ไม่ทราบว่าทราบหรือยังว่าประวัติเป็นยังไง บ้านหลังนี้เอ่อหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านร้าง ซึ่งสร้างอยู่ทับป่าช้านะคะ แล้วก็คือเคยมีคนอยู่เต็มหมู่บ้านเลย แต่วันดีคืนดีเนี่ย ก็เกิดอุบัติเหตุตายบ้าง บางคนก็อยู่แล้วเอ่อไม่ดี เกิดมีเห็นดวงวิญญาณหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นป่าช้าเก่า
บรรยากาศก็ เย็นๆฮะแล้วก็มีความรู้สึกว่าสองฝั่งนี่ถ้า ผมดูผ่านจากความมืดตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ผิดเนี่ยนะฮะน่าจะเป็น ทาวน์เฮาส์ ร้างทั้งสองฝั่งเลยนะครับแต่ว่าดูจากตัวบ้านที่เท่าที่ผมเอาไฟฉายส่องนะครับคุณผู้ชมฮะ สีของอาคารเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่ โอ้นี่เดินเข้ามาลึกเหมือนกันนะครับเนี่ย
เป็นเงา
อ่า เมื่อกี้เสียงปั้งที่เราได้ยินเนี่ยครับก็ เป็น เขามีการซ้อม ซ้อมยิงปืนเนี่ยนะฮะ ตรงบริเวณด้านนู้นนะครับ ซึ่งเสียง ที่เขาซ้อมยิงปืนก็ดังมาถึงที่นี่ด้วยแล้วตกใจเหมือนกัน อ่า นี่ไม่รู้เขาจะยิงกันบ่อยป่ะครับเนี่ย
ระวังหัวใส่
แต่ยังไม่ถึงบ้านที่เราเข้าไปสำรวจใช่ไหม
ยังนะยัง ขนลุกจนเสียว
นี่ค่ะพี่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่ะ
ทำไมหนูเห็นอะไรล่ะคะ
อ๋อไม่แน่ใจ
อืม
อะไรก็เอา ไหน
ที่หนูส่องเมื่อกี้แถวเนี้ย เนี่ยเนี่ยตรงระเบียงเนี้ยค่ะ
ระเบียงเขาจะมีคน
ตรงไฟพี่ปะ
ใช่ใช่ค่ะ เหมือนเขายืนอย่างเงี้ย
ยืนยังไง
ยกมืออะพี่หนูพวกพี่ทีมงานแบบ
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้
ประตูมันล็อกด้วยนะน่ะ
เอาละเอาละ
อืมเหมือนเขายืนยกมือให้อะค่ะ
เอาละ กูอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
หลบมานี่แล้วกัน
หนูไปทางนี้ดีกว่า
แล้วตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็เดินมาถึงหน้าบ้านหลังที่เราต้องเข้าไปสำรวจข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างในกันนะครับหลังที่เขามีประวัติแล้วก็มีเสียงล่ำลือนะครับถึงเรื่องเกี่ยวกับ วิญญาณนะครับ
เรื่องราวเกิดจากหมู่บ้านที่เคยมีคนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นเมื่อสิบปีก่อน กลับต้องรกร้างว่างเปล่าลงในเวลารวดเร็วเพราะการสร้างทับที่ป่าช้าเก่าทำให้คนในบ้านแต่ละหลังต้องจบชีวิตลงอย่างไม่มีสาเหตุ ซึ่งปัจจุบันยังคงหลงเหลือร่องรอยของหมู่บ้านให้เห็นอยู่
เดี๋ยวให้น้องกิฟนะครับเดี๋ยวพี่ส่งน้องกิฟแค่นี้แหละคือตามกติกาเนี่ยน้องกิฟต้องขึ้นไปคนเดียว อันนี้ก็เป็นแผนที่นะครับที่ข้างในเนี่ยจะเขียนบอกไว้หมดเลยนะครับว่าน้องกิฟต์เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
และนี่คือโจทย์แรกของน้องกิฟที่ได้รับ ความเชื่อในเรื่องของการเดินถอยหลังขึ้นบันไดจะทำให้เห็นวิญญาณ และการท้าทายของน้องกิฟครั้งนี้ อยู่ท่ามกลางสายตาของทีมงานของเรา
แกเห็นผี หนูเห็นเหมือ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 นมีคนอยู่ชั้นสองอะค่ะพี่ แต่ว่าเดี๋ยว ไม่แน่ใจ ที่หนูถ่ายรูปตรงหน้าต่างหนูเห็นเหมือนคนอยู่อะค่ะพี่ เหมือนมีคนอยู่จริงๆค่ะพี่ พี่ พี่คะ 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 หนูไม่ไหวจริงๆแล้วพี่พี่คะ พี่คะพี่คะ พี่หนูไม่ไหวแล้วพี่คะ
และในที่สุดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อเธอขอยกเลิกภารกิจกลางคัน
รอไว้ก่อน
ทันใดนั้นทีมงานได้วิ่งปรีเข้าไป ท่ามกลางความกลัวของเธอครับ
รับน้องรับน้อง รับน้อง
หยุดหยุด เดี๋ยวเพิ่งไป เกิดอะไรขึ้น เห็นอะไรเล่าให้ฟังเลย
ไม่ เหมือนมีคนจ้องหน้าต่างจริงๆอะพี่ เหมือนเขาเดินไปเดินมาเลยอะค่ะหน้าต่างบ้านชั้นสองเนี่ยค่ะ
เห็นเลยเหรอ
ช่วงไหน
ตรงเนี้ยค่ะ
ตรงนี้เหรอ
ถ้ามองจากข้างในอะค่ะมันเป็นห้องใช่ไหมคะตรงหน้าต่างข้างนอกอะพี่
อือฮะ อือฮึ ไหนที่เห็นอะไรตรงไหนเมื่อกี้
แม่เหมือนเขา เหมือนคนอะเดินแบบอย่างเงี้ยพี่
บอกพี่น้องเนี่ย
หนูเปิดไอ้นี่ใช่ไหมคะหนูจะอ่านอ่านในการวิธีของพี่อ่านอยู่อะแล้วเหมือนมีคนแบบ วูบอย่างเงี้ยหนูก็ส่องดูอะ หนูจ้องเขาแล้วอะหนูส่องไฟแล้วอะเขาก็ไม่หายอะรอบแรกอะ
อืม
หนูถึงบอกพี่หนูไม่ไหวแล้วเขาไม่หลบหนู
อืม
หนูตอนแรกหนูนึกว่าตาฝาดพี่หนูก็เลยส่องไฟแล้วเพ่งพี่ดูแล้วเขาไม่หายอะ
อืม
เขายังอยู่
และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่คุณกิฟได้ประสบมา
หนูก็เป็นผู้ชายอะเขา เป็นหัวเกรียนๆแล้วก็เป็นผู้ชายยืนเลยอะค่ะ ไม่ไหว